สวัสดีครับ
สวัสดีแฟนเบสคำสิง
เอ้ย
แพทริกแพทริกจริงจังเลยครับ
มัน
จริงจังเลย ตอนนี้แพทริกก็จะทำการขับแลมโบกินัวเข้าไปข้างในเจ้าของรถเดิน แพทริกกลับ ฮะไม่พี่ไอโตอะไรพี่ไอเพื่อนพี่ไอบอกว่าขอถ่ายรูปกับพี่โต ยอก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 
ไม่ใช่กูไม่ใช่กู
สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับช่องแบงค์ปินะครับผมทุกคนวันนี้ฮะบอกเลยว่าผมยังไม่ได้นอนนะเพิ่งถ่ายคลิป SPD เสร็จนะฮะตั้งแต่หกโมงเย็นจนตอนนี้เป็นเวลาเกือบเก้าโมงเช้าแล้วเดี๋ยวเราจะต้องรีบไปเชียงใหม่ฮะเพราะว่าวันนี้มีทริป Lamborghini Club นะฮะซึ่งวันนี้เดี๋ยวบอกเลยว่าเราจะเจอกับแก๊ง Lamborghini ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย แล้วไม่ได้มีแค่ผมคนเดียวมี SPD และพ้องเพื่อนอีกมากมายฮะซึ่งเดี๋ยวตอนนี้ฮะผมบอกเลยวันนี้ขออนุญาตเปลี่ยนชุดนะฮะเดี๋ยวผมขอตัวไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วรีบไปสนามบินก่อนเดี๋ยวเราเจอกันครับทุกคนโอเคฮะก็เปลี่ยนลุคเป็นที่เรียบร้อยนะอาจจะไม่ชินคุ้นตาผมก็ไม่คุ้นตาเหมือนกันสภาพผมมันก็ดูตลกตลกนิดนึงคนที่จะพาผมส่งคุณเมย์ครับคุณคิดว่าคุณจะไปส่งผมได้รวดเร็วทันใจไหม ไม่ตกนะโอเคฮะทุกคนงั้นเดี๋ยวเราจะออกเดินทางแล้วเราไปเจอที่สนามบินสุวรรณภูมิครับโอเคฮะตอนนี้เราก็ถึงสนามบินดอนเมืองเป็นที่เรียบร้อย Let's go ครับเจอกันบ๊ายบายไปจ้าน้องรักเราจะตายกันแล้วเพื่อนตอนนี้คือสภาพคนอดหลับอดนอนประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเต็มนะฮะดีโชคดีนะที่เราไม่ต้องไปสนามบินสุวรรณภูมิเดี๋ยวไป boarding pass ตอนนี้เราเอาแบบเร็วๆเลยตอนนี้เราอยู่ดอนเมืองอ่ะเดี๋ยวเราไปเจอที่เชียงรายเหรอโอเคเชียงใหม่ฮะเดี๋ยวเราเจอที่เชียงใหม่ครับทุกคนโอ้ยตอนนี้เราก็อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะนี่โอ้ ผมไม่แน่ใจว่าไปเขาถึงหรือยังเพราะว่าเดี๋ยวออกไปดูกันว่ามันมีขบวนรถหรือเปล่าไม่ใช่เราลงผิดสนามบินนะไม่ว่าแบบเผื่อเครื่องบินแม่งแบบมันมีหลายป้ายไงเชียงใหม่ตอนบนตอนกลางตอนล่างพวกนั้น private jet ด้วย เอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะลองเดินออกมาก่อนเพราะว่าติดต่อไปก็ไม่ได้ตอนนี้ผมก็อยู่กับตาจ้าโอ้เชดอากาศโคตรเย็นกูไม่เห็นลัมโบกินี่เลยว่ะเอ้ยไปประตูสิบสองมีจริงครับผมบอกแล้วแต่ผมไม่รู้ว่าแก๊งนั้นเขาถึงหรือยังแต่ผมคิดว่าเขาควรจะต้องถึงนั่นแหละไปเดี๋ยวเราไปเจอว่าวันนี้มีลัมโบกินี่กี่คันแต่ทันใดนั้นเราก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดไอ้จ้ามึงลืมอะไรนะ
โรนิน
สำคัญไหมครับสำคัญแหละ แต่ละเบอร์คือไม่ได้กินนี่จ้านี่ไม่เป็นอันนอนเลยตอนอยู่บนเครื่องบินแต่ตอนนี้ผมเจอแก๊งแลมโบแล้วผมจะหาทางข้ามถนนไปเพื่อที่จะถ่ายให้ทุกคนดูก่อนโอ้โห นู่นรถไอ้ไปอยู่นู่นรถไปอยู่นู่นโอเคครับทุกคนงั้นก็ขอตัวไปเช่าโรนินกับน้องแสงจ้าก่อนแล้วเดี๋ยวเราเจอนะครับทุกคนทำไมคุณมาสายครับแล้วผมจะได้กินข้าวตอนไหนครับ
ก็กินได้เลย
ผมจะไปกินข้าวกับคุณไม่ได้เหรอ
ได้คุณคุณไปนั่งสักคันไหมเดี๋ยวผมหาให้
เราไปกินพร้อมคุณเลยแหละ ไม่เป็นไรอ่ะผมนั่งนี่ลัมโบแม่งนอนไม่ได้ขนาดนี้ไปเร็วเดี๋ยวมึงไม่ทันทีมเขาเนี่ยตอนนี้เอาเวทาดอร์ออกไปแล้วนะกรุ๊ปแรก
ทำไม
กลุ่มมึงตำรวจยืนรอแล้วน่ะเจอกันเว้ยไปเดี๋ยวเดินไปส่งไปฝรั่งมาตามมึงแล้วมิสเตอร์ไปเร็ว let's go let's go ตอนสวัสดีครับขอซิ่งๆนะครับโอเคฮะไปก็ไปกับตามเป็นที่เรียบร้อยฮะโอเคฮะทุกคนเดินทางต่อฮะเราไม่รู้แล้วตอนนี้เราหลงทิศแล้วรอทุกอย่างลงตัวแล้วเราก็จะเริ่มถ่ายชามินละลอกนะครับเพื่อเราจะได้ย้ายไปเป็นพลขับเจอนะ
สวัสดีครับคนเหงา
ซ้อมไปเอ้าสวัสดีแฟนเบสคำสิง
เอ้ย
หรือแฟนใครดี
พี่พี่น้อง
พี่น้องอะไรคุยเอาพ่อแม่คุยด้วยกูเห็น
มึงแอบเข้ามาฟังเหรอ
กูเห็นในเมื่อวานน่ะคนดูเป็นหมื่น
จริงเหรอ เออเมื่อมาคืนคนดูเยอะมาก
อันนี้วันนี้คุณขับคันไหนมานะ
สีดำครับวันนี้ขับ Huracan Evo Rear Wheel Drive ครับ
ไหนไหนไหน ครับ นี่แต่ผมว่าอันนี้สวยนะคันนี้
เทคนิก้าใช่ครับนี่เลยพี่เจ้าของ
พี่ สวัสดีครับ
แต่เนี่ย
ไปฮะทุกคนเดี๋ยวอันนี้อันนี้เพิ่งครึ่งทางเหรอพี่โอเคฮะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ที่พักเลยครับ โอเคฮะตอนนี้เราก็มาโรงแรมแล้วนี่แลมโบผมก็ไม่รู้ว่า SPD อยู่ไหนตอนโอ้ยเดี๋ยวเราไปตามล่าหายไปก่อนโอเคฮะระหว่างรอเจอไปก็มี simulator ให้เล่น ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าทริปแลมโบเนี่ยเขาจะกินข้าวอะไรกันโอเคฮะเดี๋ยวเราเจอกันตอนกินข้าวแล้วเดี๋ยววันนี้ก็น่าจะจบวันแล้วเดี๋ยวเราเจออีกทีพรุ่งนี้เช้า หลังกินข้าวเสร็จฮะก่อนไปมาดูโปรเล่นฮะดูดิมันจะล้อหลุดเปล่าเฮ้ยแต่แพทริกมันโหดอยู่แล้ว
ไม่ได้ยินเสียง ไม่ไม่ได้ยินเสียงไม่ได้เปลี่ยนเกียร์
เล่นไงวะแพทริก
เฮ้ยอย่าพึ่งดิ
แพทริก
อย่าพึ่งดิ
แพทริกเป็นไรวะแพทริกเป็นไรอะ
เฮ้ยแต่เครื่องนี้แม่งดีว่ะ
ดีจริงเฮ้ยแพทริกแม่งโหดว่ะเฮ้ยแพทริกเฮ้ยเอาที่หนึ่งว่ะเฮ้ยอย่าซีเรียสดิเพื่อนมันแค่เกมแพทริกแพทริกจริงจังเลยครับ
มัน เหี้ย
จริงจังเลย โอเคทุกคนก็เดี๋ยวให้แพทริกเขาเล่นตามอำเภอใจแล้วรอให้ป๊าป๊าตรงซื้อกลับบ้านหนึ่งเครื่องเฮ้ยมึงเป็นคนเดียวที่ได้ที่หนึ่งแล้วเว้ยตั้งแต่พี่เขาทำเกมมาตัวเขายังทำไม่ได้เลยเขาบอก
เขาก็พูดอย่างนั้นแหละ มีของรางวัลด้วยเหรอ
ไม่
เฮ้ยจริงเลย
พระเจ้าอ้าวพี่ไม่มีใครเล่นล้อหลุดไหวบ้างเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยได้แก้วเย็นตะว่ะ
เฮ้ยอะไร ได้แก้วเย็นเย็น
อ๋อเฮ้ย เย็นโตะเฮ้ย
นี่คือนี่คือรางวัลนะคุณโพ
นี่เขาพกมาแก้วเดียวเลยนะไอ้แพทริกได้ไปครับถนนคนเดินครับเจอกันครับโอเคฮะตอนนี้เราก็อยู่ถนนคนเดินปายแล้วนะครับซึ่งที่นี่ก็ของกินเยอะมากชาวต่างชาติเยอะสุดๆเราก็เดินดูหาของอร่อยเฮ้ยมึงต้องซื้อชุดอะไรไปเปล่าซื้อชุด
พี่รู้ป่ะทีมพวกนี้มันคืออะไร
กูไม่ใส่ เดี๋ยวกูขอพาลูกเจ้าสัวแบบมึงกินอาหารเหนือดีกว่าเดี๋ยวกูพามึงหาหนังควายย่างเอาปะ
กูกินได้หมด
มึงพูดแล้วนะได้สวัสดีครับสุดหล่อ ได้ครับมาแล้วสวัสดีครับไม่น่าเชื่อว่าเราจะมี เอฟ ซี ที่ปายด้วยพี่ก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะน้อง กูเป็นอะไรนะเสียงกูเนี่ย
ไปติดแอคเลยละ
ติดเชื้อ
ติดเชื้อ
ไม่
มารัวมาเลยน้องเฮ้ยพี่ขอถามเราหน่อยดิแถวนี้มันมีร้านอะไรแบบเด็ดๆแปลกๆไหม
ร้านของหนูเลยค่ะ
ร้านอะไรคะขายอะไรคะ
ขายหมึกค่ะ
ตรงนู้นโอเคเดี๋ยวก่อนกลับเดี๋ยวพี่ไปซื้อนะน้องเอารีบถ่ายก่อนรู้จักคนนี้เปล่า แฟนเบสคำสิงห์นะน้อง ขอบคุณครับโชคดีนะจ๊ะเฮ้ยน้ำกระบอก
ผมเห็นแต่หัวคุณนะ
กระบอกปลายควายแท้ๆ
เก่งนะ
เราต้องอะไร Good morning sir
สวัสดีครับร้อน เย็นสั่งได้
How much
เราอย่าเนียนเป็น
สวัสดีครับ ร้อนเย็นสั่งได้นะครับน้ำกระบอกหอมอร่อยมากๆเลยนะครับ
How much ไม่ถามว่าเท่าไหร่ครับ
สวัสดีครับน้ำอะไรดีครับ
เอามีมีอะไรบ้างพี่มีอะไรแนะนำบ้าง
นึกว่าคนจีนครับโอ้โหผมกำลังว่า
อ้าวเจ๊กเฉย
นี่ห่าวหนึ่งมือของชาเจียงชามอลีหัวจูหัวเห่าเฮอเห่าเฮอเชดิเกอร์จูถงสวัสดีครับ
นี้เห่า
ทำไมมันจู่
จูหัว
อะไร
โอ้โห
จูโถง
วะจู่
ใช่ครับ
จู่
จู
เรียก ชื่อชาดิเกอร์ชื่อชาเห่าเฮอเห่าเฮอ
เห่าเฮอเห่าเฮอไม่กินดีกว่า ลอกลอกโอเคเท่าไหร่นะฮะสามห้าใช่ไหมพี่
กระบอกสามสิบห้าสามกระบอกร้อยหมดแล้ว refill ตลอดชีพสิบห้าบาทเท่านั้นครับ
เท่าไหร่นะ
สามสิบห้าบาทครับ
refill สิบห้าบาท
refill สิบห้าบาทน้ำอะไรก็ได้ครับ
ใครอยากกินอะไรไหมขอบคุณมากครับพี่ชาย
ขอบคุณครับคนคนนี้
กูว่าแม่งเปรี้ยวไปกูชิมก่อน
เอาเอา
อีกนิดนึงจะเข้าปาก
ไอเวนเอ๋ยเอาให้ชิมลองชิมลองชิม
กูชิมก่อน
อย่าอย่าแสดงสีหน้าต้องอร่อย
เฮ้ยอร่อยนะ
อันนี้อันนี้ตัดเลี่ยงก่อนอันนั้นสามต่างหากครับจริงๆ
เออ เฮ้ย
อ่า
ถ้าทานเจ็ดกษัตริย์จะอร่อยกว่า
โอ้ยโคตรอร่อยอ่ะอร่อยอ๋อ very good เยี่ยมเยี่ยม
ได้ไหมได้ไหม ได้ครับสุดยอดครับ
ชี้เช่าโถโถใจ
ถ้าเจอถ้าเจอหนึ่งมึงของฉาเจียงฉามอลีหัวจูหัวสุดยอดเลยนะครับ
ไอ้จูจูจูห่วง
บอกตรงครับ
ปัญหาคือขยันพูดด้วยไง
จู
น้ำกระบอกอร่อย
ทำ ลุยต่อคือกูบอกเลยคลิปกูถ้ามีเพื่อนแม่งหา
feel ดีอ่ะเดินจะแกว่งนี่แกว่งแขนเดินแกว่งแขน
ไปเดินจับกระบอกแกว่งกันดีกว่า
จับจับกระบอกแกว่ง
อากาศตอนนี้น่าจะประมาณยี่สิบสามองศานะฮะอากาศเดินได้ไม่ทรมานชิวๆ ผู้หญิงผู้ชายครับ
ผู้ชายน้องมาลิ
หัวโล้นปะ
ไม่ผมเตียนๆผมนักเรียน
ไอ้ไอ้แรมอ่ะมันบอกมันชื่อแรม
ไม่ใช่อันนี้ชื่อมาลิครับ
มาลิสเหรอครับ
อ๋อถ้าถ้าถ้างั้นไม่ใช่เขาเขาตามพวกผมมาเหรอ
อ๋อตามหาลูกอ่า mission ใหม่ side quest
มันใส่
ชื่อมาลิสใช่ไหม
มาลิครับ
เดี๋ยวถ้าผมเจอเดี๋ยวผมตีให้ทีนึงแล้วบอกว่าพ่อตาม
ได้ครับได้ครับ
ได้ครับพี่
เมื่อกี้เขาเขาตามน้องแต่ร้านน้ำกระบอกอะร้านน้ำ
อ๋อ
แต่แต่คงไม่มีขโมยเด็กหรอกมั้งแถวนี้
ไม่มีหรอกแต่ว่าผมกลัวเขา
ไม่มีหรอก
ไม่มีหรอก
จะจะไปดักรอตรงนั้น
อ๋อ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมคิดว่าเมื่อกี้ผมบอกเด็กกลุ่มหนึ่งว่าผมจะกลับไปทางเดิมน่า
ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวเพื่อนผมประกาศในไอจีให้ครับชื่อมาลิสตามหา
จะไปทางนี้แหละครับ คุณน้องแม่งยังไม่เล่นไอจีเลย
<laughs>
เจอครับพ่อขับดีๆครับ
ครับสวัสดี
โอเคครับ
ชิปเป่งแล้วครับเหตุการณ์ไม่คาดคิดครับ
อ่า
เด็กเดินตามพ่อตามหา
<laughs>
แต่ที่นี่ปลอดภัยครับไม่มีแก๊งลักพาตัวเด็ก
ไม่มีอะ
กูว่ามันอาจจะมีวันนี้แน่เลยว่ะ กูเริ่มกลัวแล้ว
Five minutes later.
อ่ะเจอแล้วไหม
เจอแล้วครับสวัสดี
เจอตัวแล้วนะ สวัสดีครับเฮ้ยเจอตัวแล้วเว้ย เฮ้ยพ่อพ่อเจอลูกแล้วเรารอดแล้วเฮ้ยเราไม่คุ้นหน้าเลยแสดงว่าน้องไม่ได้วิ่งตามเรามา
เออแสดงว่าน้องไม่เจอเรา
อาถ่ายรูปเร็วจากถ่ายรูปหน่อยอายอาย
มาเจอกัน
ไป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 
ไปฮะทุกคนเดี๋ยวเราเจอกันรอไปรับทเนต ตอนนี้แพทริกก็จะทำการขับแลมโบกินัวเข้าไปข้างใน เจ้าของรถเดิน ไปไปมึงขึ้นไปนั่งเดี๋ยวกูถ่าย มันเสี่ยวนะ เราจะเริ่มความเสี่ยวกันแล้ว <laughs> ว้าวมาแล้ว แพทริกไอ้เหี้ยเกี่ยวไม่เอาว้าวอยู่อีกแล้ว ไอ้แพทริก ไอ้แพทริกเสียงมันดัง แพทริก แพทริก พี่พีเคพอ เออ เออ วันมอวัน มึงมีความสุขอ่ะ เย้ Have a good night สวัสดีครับบ๊ายบาย เขาบอกขอนั่งสักรอบได้ไหม แพทริกกลับ ไปจอดรถซาเจอกันนะพรุ่งนี้เช้าฝันดีราตรีสวัสดิ์โอเคฮะสวัสดีเช้าวันใหม่นะเช้าวันที่สองย่ำรุ่งนะฮะขับรถจากปายกลับจังหวัดเชียงใหม่เดี๋ยวเราไปเจอกันที่งานครับ ออกเดินทางได้ว้าวนี่ก็คือฝูงบินสวัสดีครับสวัสดีครับฝูงบิน เนี่ย เสียงกระเสา พร้อมยัง สู้ๆตาสู้ๆได้เวลาไปแล้วครับ โอเคฮะก็ไม่รู้เดี๋ยวยังไงต่อเดี๋ยวถ้าเจอระหว่างทางเขาจะซัดกันก็ทั่วไปเอาจริงตรงนี้สวยสุดแล้ว ที่เห็นแลมโบแบบชัดๆนะ และแล้วก็เกิดสิ่งไม่คาดคิดครับ บักแพทริกครับทุกคนไอ้แพทริกไม่ตื่นรถใครวะน่า คุณคุณ The one I don't know ทำไมนายไม่ตรงต่อเวลา เขาออกไปกันทั้งฝูงไม่มาครับแพทริกไปไหนครับแพทริกอยู่ไปไหนนะ I don't know เลยนะแล้วเขาต้องเรียงขบวนต่อโอเคฮะทุกคนก็เดี๋ยวเราเดินทางต่อฮะ walk one ชิวๆที่โคตรฮาเจอกันตอนนี้ฮะจุดแรกฮะที่ว่าการอำเภอปายไปฮะทุกคนเดี๋ยวเราต้องคงดูโชว์อะไรสักอย่าง มาเลยเว้ย
สวัสดีครับ
<laughs> มึงไปไหนมาครับ
อยู่ห้องครับ
นอนดึกเหรอครับ
นาฬิกาไม่ปลุกครับ
อืมไม่น่าจะ เออ
ก็ไม่ได้ตื่นสาย
คือรถมึงจอดเหงาอ่ะเฮ้ยแพทริกเราไปดูนู่นดีกว่า
ดูอะไร
น่าดูนู่นอ่ะเราเดินไปดู ของแท้เลยล่ะอันนี้คือแก๊งนี้คุณคิดว่ามันแพงที่สุดใช่ไหมแก๊งเนี้ย เสียงเป็นอะไรกูตีปากนะ
ไม่ใช่ <laughs>
สำหรับคุณผมถามหน่อย
นะ
คันไหนแพงสุดที่คุณเห็นในทีมนี้ก็คือนี่ใช่ไหมอเว
คันคันดำอันนี้เลย
คันดำคันนี้ คนขับโคตรกระโปงอ่ะไม่มันสวยไหมแต่คนขับแบบแม่งไม่ตรงต่อเวลาเลย กูเพื่อนกูตื่นสายแล้วมึงสายกว่ากูงงเลยสวยสวยสวยเท่นะที่ รถรถมึงสวยเท่แต่คนขับตื่นสายอ่ะ บาย
สำเนียงมึงเป็นอะไร
เนี่ยกูอยู่กับมึงเยอะไงกูต้องฝึกพูดแบบพูดภาษาคนละไปดูโชว์แล้วเดี๋ยวเราว้าไปที่กินอาหารเย็นเลย ร้านอาหารก็จะมีให้กินตลอดเป็นอะไรนะกล้องตาม ขอถามหน่อย
อะไร
ทำไมเมื่อคืนทำไมเมื่อเช้าคุณไม่ตื่น
เพราะว่านาฬิกาไม่ปลุก
ไม่แล้วเมื่อคืนคุณนอนกี่โมง
ไม่แน่ใจ
คุณมัวแต่คุยกับใครอยู่หรือเปล่า
ไม่ได้คุย
เทพ
คุยกับตัวเอง
อ๋อคุยกับตัวเองเนี่ยทุกคนก็เดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเป็นการถ่าย rolling ของ เอส พี ดี นะผมคงไม่ถ่ายผมอาจจะถ่ายเบื้องหลังนิดนึงว่าเขาต้องถ่ายทำกันยังไงแล้วเดี๋ยวอาจจะไปเจอกันที่เขาเรียกว่าอะไรที่จังหวัดเลยก็เดี๋ยวเราเจอกันครับ
ในในในเก้าอี้เนี่ย
ตาพร้อมยัง
อ๋อ
ผมขอซิ่งๆตาตาขึ้นเลยตาขึ้นเลย
จริงเหรอ
จริงจริงตาขึ้นเลย
แน่นอนอยู่แล
จริง้
ว
ว้าเอาเลยตา โอ้เอาอีกเอาอีกตา แห่นะตาขับดีๆนะโอเคฮะทุกคนก็เดี๋ยวไปชมภาพบรรยากาศการออกตัวของทริปที่ยิ่งใหญ่แล้วเดี๋ยวเราก็ไปฮะทุกคนก็เดี๋ยวรอส่งเขาออกออกตัวไปเลยไปเลยไป เท่ๆเร่งเร่งเร่ง โอเคฮะตอนนี้ก็ไอตัวซ่าออกไปกันหมดแล้วก็เดี๋ยวจะเป็นทีมที่เหลือโอเคไปเดี๋ยวเจอกันหลังรถกระบะ ตอนนี้เป็นช่วงเบื้องหลังฮะ สวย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  เบื้องหลังของแท้ครับทุกคนอ่าวิธีการเก็บบีโล ไปแล้ว มาแล้ว มาแล้ว โอ้ เออเอออย่างแน่ ไกลอีกไกลอีกเนี่ยนะหน้าที่ผมซิ่งดีจริงๆเลยนะตัวเนี้ยกูคิดสภาพเหี้ยตะกล้องคว่ำลงไปสองคน โคตรฮาเรียบร้อยอูตาขับโคตรเท่อะ ตาโคตรเท่ รอบหน้าขอจี้แบบดังพุเลยอะนะ
เอางั้นเลยเหรอ
ขอจี้แบบดังพุเลย โอเคฮะทุกคนเนี่ยจบแล้วภาพบรรยากาศการ rolling ฮะ โอเคฮะตอนนี้เราก็ถึงโรงแรมแล้วเดี๋ยวไปจะพาไปดูโรงแรมแล้วคืนนี้ก็มีคอนเสิร์ตพี่ไอซ์ ศรัณยูโอ้ยแต่ตามขับรถตึงจัดเลยวันนี้กูบอกเลยตอนแรกผมคิดว่าตาจะเอากับเขาแล้วแต่ยุไม่ขึ้น
ความเร็วเท่าอายุเจ็ดสิบเจ็ดอ่ะ
เฮ้ย ขับเท่เลยโอ้แต่ตาถือว่าแบบ
คงตีหลังเลย
ใจใจถึงใจถึง
พี่ครับไปแล้วครับ โอเคครับ เจอกัน
ไปเจอกันครับพี่สวัสดีครับผมครับ content creator เขาจะไปอย่างนั้นแหละเรามาดูกันว่าข้างในจะมีอะไรให้กิน <coughs> เนี่ยโอ้โห
ครับ
ห้องกว้างใหญ่ไพศาลสุดๆนี่ฮะโอ้โหมีจัด happy birthday พรุ่งนี้วันเกิด เอส พี ดี ด้วยโอ้ย เออเนี่ยห้องนอนโอเคฮะทุกคนนี่ก็เป็นการรีวิวห้องพักของ เอส พี ดี แล้วคุณตานะส่วนเราเดี๋ยวเราจะไปห้องพักเพราะว่าเมื่อคืนเราไปนอนบ้านผีสิงมาแต่เราถ่ายไม่ทันเพราะกลัวกลัวนอนไม่หลับบอกเลยว่าเดี๋ยวคืนนี้จะมีคอนเสิร์ตคุณไอซ์ ศรัณยูนะฮะ Today where you go
Go have fun
go have fun
กูจะกินน้ำพริกหนุ่มอร่อย
มีข้าวเลย
มึงเปิดผิดแล้ว
กุ้งผัดโอ้ยโอ้ กินมากโอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวรอปิดบรรยากาศตอนเจอพี่ไอซ์
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง
ศรัณยูโอเคครับทุกคนพาไปดูอาหารแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะรอดูคอนเสิร์ตพี่ไอซ์ ศรัณยูนะฮะแล้วก็จบคลิป เจอนะฮะทุกท่าน กำลังจะได้รอบแล้วครับเดี๋ยวเราจบเพลงนี้ปุ๊บจะ Happy Birthday ไปแล้ว
เว้ยกันเว้ย โอเคครับ
ใกล้แล้วใกล้แล้วครับผมเริ่มร้องไม่ไหวแล้ว
ใจก็ happy
อยากซึมมาแต่ซึมไม่ได้
ทุกคนจะร้องพร้อมกัน หมดเวลาของความซึมเศร้าแล้วครับ เพราะว่าเพลงต่อไปนี้เป็นเพลงที่ทุกคนจะต้องร้องด้วยกัน
อ่า
เราจะมีความสุขในค่ำคืนนี้กับผู้ชายคนนี้ด้วยกัน ด้วยกันนะ และทุกคนจะร้องพร้อมกัน Happy
เออเอ้าใครเกิดวันนี้วะโย
to you.
ไม่รู้ร้องไม่รู้ร้องไปก่อน วันเกิดใครไม่รู้ Happy ของใครไม่รู้กูร้องไปก่อน
To you.
ดู Happy birthday
Happy birthday to you.
ร้องไปก่อนร้องไปก่อน Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday to you. หน้าเวทีดีกว่า
ไปเดินเดินไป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  เดินไปเดินไปเดินไป ตาตามาตา เออไปเลยเพื่อนไปเลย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 
One, two, three, four. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. อีกทีมา Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday
ขอบคุณทุกคนมากครับ
ฮะ ไม่พี่ไอโตอะไรพี่ไอเพื่อนพี่ไอ
ถ่ายรูปไหมครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุยอะไรกันขอรู้บ้าง
พี่ไอ เขาบอกว่าขอถ่ายรูปกับพี่โตครับ
ขอถ่ายรูปกับพี่โตได้สิ อ่าอ่านตามความเช่นนั้น
หยอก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 
ไม่ใช่กูไม่ใช่กู ด้านหลังทุกคนเลยเชิญครับเชิญครับเชิญครับเชิญด้านหน้าเลยครับ
อะไร
โอเคครับจบคลิปแล้ว เอส พี ดี นะเพื่อน เอส พี ดี ปีนี้สุดยอด
ครับ
มีความสุขมากๆนะ
นั่งลงด้วยโอเค
เออ เอช พี ดี มีความสุขมากๆก็เดี๋ยววันนี้พาไปเก็บเฮ้ยไม่ใช่โอเคฮะทุกคนก็อย่าลืมมา
พอแล้วโอเคแล้วครับ
เอช พี ดี คุณไป เอช พี ดี ครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืม เอชพีดี
เฮ้ยเฮพีดี
ถ้าชอบกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามถ้าไม่ชอบกดไม่ชอบมา
พี่
ครับเจอกันครับ
ฮะเจอนะ อีพีหน้าบ๊ายบาย
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. อีกทีมา Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.